อยากลงทุนกองทุนรวมในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ไม่รู้ว่าจะจับเทรนด์ไหนดีนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าจะมี สาม เทรนด์ที่น่าจับตามองมาแนะนำกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick ทันเชื่อว่าหลายคนอยากลงทุนกองทุนรวม แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกกองไหนดีนะช่วงนี้ตลาดมีความไม่แน่นอนนะคะเศรษฐกิจโลกก็ยังคงชะลอตัวเรียกว่าภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าภาพรวมของการลงทุนทั่วโลกเนี่ยยังคงมีความผันผวนนะอาจจะทำให้หลายๆคนจับทิศทางในการลงทุนไม่ถูกค่ะวันนี้นะคะทันก็เลยมี สาม เทรนด์ที่น่าจับตามองสามารถเติบโตสวนกระแสมาฝากกันรวมถึงจะมีสรุปกองทุนที่น่าสนใจในแต่ละเทรนด์ให้ด้วยก็เอาไว้เป็นไอเดียในการลงทุนนะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบเนื้อหาการเงินสไตล์นี้ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องกองทุนรวมกันแบบสั้นๆก่อนค่ะกองทุนรวมนะคะก็คือการรวบรวมเงินของนักลงทุนรายย่อยให้เป็นก้อนใหญ่นะแล้วก็นำเงินที่ระดมทุนไว้นะคะไปลงทุนตามนโยบายของกองทุนรวมนั้นๆโดยกองทุนเนี่ยมีให้เราเลือกลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะคะตรงนี้จะช่วยให้คนที่มีเงินน้อยมีทางเลือกในการลงทุนมากขึ้นและเราไม่ต้องคอยบริหารจัดการด้วยตัวเองนะคะเพราะว่ามีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยคอยดูแลให้ค่ะแต่ถึงจะมีมืออาชีพคอยดูแลให้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่ผู้ลงทุนจะต้องเลือกก็คือสินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนหรือว่าเลือกกองทุนที่เราจะลงทุนนั่นเองนะคะตรงนี้ถ้าเราไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เติบโตแล้วเรียกว่าไม่ได้ลงทุนตามเทรนด์ที่เขาเติบโตในอนาคตตรงนี้ก็มีโอกาสที่พอร์ตของเราหรือว่ากองทุนที่เราลงทุนเนี่ยจะติดลบได้นะคะวันนี้ท่านก็เลยอยากจะมาสรุปฝากกันนะเรียกว่าเป็นสามเทรนด์ที่น่าจับตามองในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะตรงนี้ก็เอาไว้เป็นไอเดียเป็นทางเลือกเพราะว่าถ้าเราลงทุนได้ถูกเทรนด์ก็มีโอกาสที่พอร์ตของเราเนี่ยจะเติบโตได้มากกว่าค่ะมาเริ่มกันที่เทรนด์แรกนะคะนั่นก็คือเทรนด์ของหุ้นจีนเดี๋ยวท่านสรุปให้แบบเข้าใจง่ายๆว่าทำไมหุ้นจีนเนี่ยถึงมีความน่าสนใจค่ะข้อแรกนะคะก็คือเศรษฐกิจจีนอยู่ในช่วงฟื้นตัวอย่างชัดเจนทั้งภาคการผลิตและบริการหลังจากมีการเปิดประเทศนะคะเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับที่ไม่น่ากังวลแถมยังมีแรงสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐที่จะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตขึ้นไปในทิศทางด้านบวกค่ะข้อที่สองนะคะก็คือภาคเอกชนมีการปรับตัวตัดลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วก็มีการใช้เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทำให้ความสามารถในการทำกำไรในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับตัวได้ดีขึ้นค่ะและสุดท้ายนะคะระดับราคาของหุ้นจีนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวอีกทั้งยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตลาดหุ้นหลักอื่นๆของโลกด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะดึงดูดนักลงทุนได้ดีเลยค่ะใครฟังดูแล้วรู้สึกสนใจในเทรนด์ของหุ้นจีนนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้เป็นกองทุนแนะนำที่เขาลงทุนในหุ้นจีนก็จะมีอยู่สองกองทุนนะคะตรงนี้เอาไว้เป็นทางเลือกประกอบในการตัดสินใจค่ะกองทุนแรกนะคะก็คือ เค ซี ซี ที วี นะคะตรงนี้จะคัดสรรและกระจายลงทุนในหุ้นจีนชั้นดีมีโมเดลควบคุมความผันผวนนะคะจุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือลงทุนในหุ้นจีน A-shares ที่คัดเฉพาะหุ้นจีนคุณภาพดี ยี่สิบถึงหกสิบ ตัวในตลาดหุ้น A-Shares นะคะ ตรงนี้เขาจะคัดเอาที่ได้รับประโยชน์จากแผนการพัฒนาประเทศของรัฐบาลจีนด้วยนะคะ และสองก็คือจะเน้นการกระจายการลงทุนผ่านโมเดลควบคุมความเสี่ยง ตรงนี้ก็เพื่อลดความผันผวนนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไร และกองทุนนี้นะคะก็จะลงทุนผ่านกองทุนหลักที่ลงทุนในหุ้นจีน A-Shares สอง กองทุนนะคะ จะครอบคลุมทุกกลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจ เรียกว่าเป็นกลุ่มเศรษฐกิจใหม่หรือ New Economy ค่ะ กองทุนที่สองนะคะ ที่เป็นกองทุนแนะนำในเทรนด์หุ้นจีน ก็คือกองทุน เค ซี เอช เอ็กซ์ นะคะ เกาะจังหวะทำกำไรตามดัชนีกับหุ้นจีนตัวท็อปจุดเด่นของกองทุนนี้นะคะ ก็คือจะลงทุนในหุ้นจีนขนาดใหญ่ที่สุด ห้าสิบ ตัวแรกในตลาดหุ้น A-Shares นะคะ โดยอ้างอิงการลงทุนตามดัชนี ฟุตซี่ China เอ ห้าสิบ เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มอุปโภคบริโภคและการเงินนะคะ ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการฟื้นตัวและนโยบายเศรษฐกิจที่สนับสนุนกองนี้นะคะ สามารถลงทุนได้ทั้งผู้ลงทุนใหม่ ไม่ต้องใช้ประสบการณ์มากในการติดตามนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว ก็สามารถจับจังหวะในการซื้อขายทำกำไรนะคะ ตรงนี้สามารถทำได้เช่นกัน และกองทุนนี้นะคะ เค ซี เอช เอ็กซ์ เนี่ยเป็นกองทุนที่ติดอันดับ สี่ ดาวจาก Morningstar ด้วยค่ะมาต่อกันที่เทรนด์ที่สองนะคะ นั่นก็คือเทรนด์ของหุ้นเวียดนามนะ เดี๋ยวท่านจะสรุปให้สั้นๆ สาม ข้อแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าทำไมหุ้นเวียดนามเนี่ยถึงมีความน่าสนใจค่ะ ข้อแรกนะคะ เศรษฐกิจของเวียดนามคาดว่าจะเติบโตแบบต่อเนื่องนะคะ อีกทั้งประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่เติบโตได้สูงที่สุดในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ในอาเซียนนะคะ โดยปัจจัยหลักๆก็จะมาจากทั้งภาคอุตสาหกรรมและบริการนะคะ รวมถึงการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้น และรัฐบาลของเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือโครงสร้างของประชากรเนี่ยหนุนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าสัดส่วนของประชากรในประเทศเวียดนามที่เป็นวัยแรงงานเนี่ยมีสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสูงสุดในอาเซียนนะคะ แล้วก็ภาคอุปโภคบริโภคในประเทศก็มีการเติบโตได้แบบต่อเนื่องค่ะและสุดท้ายนะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับลงมาในระดับที่น่าสนใจ คาดว่ากำไรของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ยังเติบโตอยู่ที่บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ กองทุนหุ้นเวียดนามที่แนะนำนะคะ ก็คือ K เวียดนาม เติบโตไปกับหุ้นเวียดนามตัวท็อป รับเศรษฐกิจเติบโตสูงสุดในอาเซียนนะคะ จุดเด่นของกองทุนนี้ก็คือเน้นลงทุนในหุ้นเวียดนามชั้นนำเติบโตสูงนะคะ เขาจะมีการกระจายการลงทุนหุ้นในหลากหลายอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของประเทศ และมีความได้เปรียบทางการแข่งขันนะคะ กองทุนนี้จะบริหารโดยทีมผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ตรงในหุ้นเวียดนาม และกองทุนมีผลตอบแทนโดดเด่นนะคะ ตรงนี้สามารถเอาชนะดัชนีชี้วัดได้อย่างสม่ำเสมอในทุกช่วงผลการดำเนินงาน และสุดท้ายนะคะ กองทุนนี้ K เวียดนามเนี่ยติดอันดับ สี่ ดาวจาก Morningstar ด้วยค่ะและใครนะคะที่ชื่นชอบในเทรนด์ของหุ้นเวียดนาม แล้วก็กำลังมองหากองทุนที่ ลดหย่อนภาษีได้ด้วยตรงนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะก็จะมีทั้ง K เวียดนาม เอส เอส เอฟ นะคะแล้วก็ K เวียดนาม อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะและสุดท้ายนะคะเทรนด์ที่สามก็คือเทรนด์หุ้นสุขภาพหรือ Healthcare นะคะเดี๋ยวทันสรุปให้แบบเข้าใจง่ายๆสองข้อนะคะว่าทำไมหุ้นสุขภาพหรือว่า Healthcare เนี่ยถึงมีความน่าสนใจค่ะข้อแรกนะคะก็คือความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีในด้านสุขภาพนะยกตัวอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีในการคิดค้นวัคซีนโควิดนะคะรวมถึงยุคนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวนะคะจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยหันมาใส่ใจหันมารักษาสุขภาพกันมากขึ้นนะคะทำให้เทรนด์ในการลงทุนในหุ้นสุขภาพเนี่ยยังคงมีความน่าสนใจค่ะและอีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คือธนาคารกลางสหรัฐเริ่มขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ชะลอลงนะคะตรงนี้จะช่วยลดแรงกดดันในกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพหรือ ไบโอเทค นะคะอีกทั้ง valuation ของกลุ่ม healthcare เนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวแล้วก็หุ้นหลายตัวเนี่ยเป็นธีมของ defensive นะคะก็จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงค่ะกองทุนหุ้น Healthcare ที่แนะนำนะคะก็คือ เค จี Health เสริมพอร์ตให้มีสุขภาพดีรับธุรกิจ Healthcare ทั่วโลกเติบโตนะคะจุดเด่นของกองทุนก็คือเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มสุขภาพทั่วโลกที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเขาจะเน้นสี่ธีมในการลงทุนหลักได้แก่ยาเทคโนโลยีชีวภาพเทคโนโลยีทางการแพทย์และผู้ให้บริการด้านสุขภาพนะคะโดยจะลงทุนผ่านกองทุนหลักทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในหุ้นกลุ่มธุรกิจสุขภาพกว่า ยี่สิบสี่ ปีค่ะจุดเด่นที่สองนะคะก็จะมีปัจจัยหนุนจากสังคมผู้สูงอายุทั่วโลกที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนวัตกรรมใหม่ๆและความก้าวหน้าทางวิทยาการและเทคโนโลยีรวมถึงความต้องการด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกนะคะและกองทุนนี้ติดอันดับสี่ดาวจาก Morningstar ด้วยค่ะและสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในเทรนด์ของหุ้นสุขภาพหรือ Healthcare แล้วก็อยากจะมองหากองทุนที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะนั่นก็คือกองทุน เค จี เอช อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะท่านขอขึ้นเป็นตารางภาพรวมให้อีกทีนะคะสามเทรนด์ที่น่าจับตามองในครึ่งปีหลังของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะตรงนี้ถ้าใครชื่นชอบหุ้นจีนคุณภาพดีมีโอกาสทำกำไรสูงนะคะก็เลือกกองทุน เค ซี ซี ที วี ถ้าใครชอบหุ้นจีนขนาดใหญ่ลงทุนง่ายตามดัชนีนะคะก็เลือก เค ซี เอช เอ็กซ์ ใครที่ชื่นชอบหุ้นเวียดนามนะคะเศรษฐกิจเติบโตแบบต่อเนื่องก็เลือก K เวียดนามหรือเป็นแบบลดหย่อนภาษีนะคะก็แนะนำ K เวียดนาม เอส เอส เอฟ และ K เวียดนาม อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะและสุดท้ายถ้าใครชอบหุ้นสุขภาพเกาะเทรนด์สังคมผู้สูงอายุก็เลือก เค จี Health นะคะแล้วก็ยังมีแบบลดหย่อนภาษีด้วยกับ เค จี เอช อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะฟังดูแล้วรู้สึกว่ามีเทรนด์ไหนที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างนะคะและก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนให้เราเข้าใจก่อนที่จะลงทุนทุกครั้งนะคะโดยเพื่อนๆสามารถติดต่อ ขอหนังสือชี้ชวน หรือเริ่มต้นซื้อกองทุนนะคะ ตรงนี้ที่พูดไปทั้งหมดก็ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทได้ที่ K plus K My Fund และธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะคะ หรือว่าถ้าใครอยากโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง แปด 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 กด แปดศูนย์หก ค่ะ คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการเลือกกองทุนเข้าพอร์ตนะคะ เรียกว่าเป็น สาม เทรนด์ที่น่าจับตามองในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ เดี๋ยวรายละเอียดทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนทุกครั้งนะคะ ประเมินความเสี่ยง แล้วก็จัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเราจะดีที่สุดนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย